สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้นะครับอยู่กับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศสิพามาเลาะครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งห้วยเฮาครับห้วยเนาะนะครับ ห้วยหนองเบนเฮาตอนนี้น้ำบกแล้วครับบกแห้งคักแล้วครับพี่น้อง นะครับน้ำบกเบิดแล้วนะครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเนาะ นะครับอันนี้ก็ ฟังทางพุ่น ก็ เพิ่นก็สูบนะครับสูบน้ำ ขึ้นหน้าเจ้าของอันนี้น่าจะเป็น เฮือกสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับห้วยเนาะนะครับก็บกเบิดแล้ว นะครับบ่มีน้ำธรรมชาติมาเติมนะครับก็ คงต้องปล่อยให้มันบกไปตามธรรมชาติเนาะนะครับ ซ้ำมันเหลืออยู่เพิ่นก็พากันสูบเนาะนะครับก่อนที่จะ น้ำสิบกเบิดก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือเพิ่นก็สิ พากันดัดแปลงใส่บ่อบาดาลเนาะครับพี่น้องที่จริงน้ำเลิกเด้อครับนี่นะครับ ห้วยนี่เลิกเติบครับพี่น้อง เบิ่งทางคุณเนาะนะครับอันตรงนี้นะครับที่โนฟิต ที่ไปเบิ่งก็คือ น้ำอยู่แนวพี่เลยครับพี่น้องเลาะหม่องที่พ่อเฒ่ายืนอยู่พุ่นเนาะนะครับ ทางนี้ก็พี่ละครับกันที่แบบว่าเป็น ห้วยพี่ละครับ กันที่ว่าเบิดน้ำที่จริงน้ำอยู่ในนี่เลิกหลายเติบครับแต่ว่า ก็ด้วยเพราะว่าคนเฮ็ดนาหลายเนาะพี่น้องปีนี้ เฮ็ดนาปรังหลายนะครับก็ ต่างคนต่างสูบเนาะญาติน้ำกันนะครับอันนี้ก็เป็นรอบพ่อเฒ่านะครับ รอบกับข้างโคกแล้วครับพี่น้อง รอบข้างโคกไว้แล้วนะครับ เฮอะปลาเฮอะหยังกับข้างโคกไว้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นวิถีเนาะนะครับวิถีความเป็นไปของธรรมชาติครับพี่น้อง ความเป็นไปของธรรมชาติมันก็ เป็นได้แล้วเนาะนะครับมันก็ ธรรมชาติมีเกิดขึ้นตั้งอยู่มีดับไปเนาะนะครับ <laughs> น้ำคือกันนะครับมีหลายมีนี่ก็มีบกไปคือกัน เนาะนะครับก็ ชาวนาชาวไร่ก็พากัน สูบใส่ข้าวใส่หยังเนาะนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดสวนก็มี นะครับ นี่แหละคือยังอั่นพ่อตาเราว่าหันเนาะนะครับ ชาวนา คันชาวนาพร้อมใจกัน <laughs> เพิ่นพ่อตาว่าคันชาวนาพร้อมใจกันเอาเครื่องใหญ่นะผันน้ำจากซี่นะครับขึ้นมาเนาะนะครับ ผันน้ำจากซี่ขึ้นมาก็สิ เฮาก็สิมีน้ำใช้ ได้สูบใช้เนาะนะครับอันนี้ ก็ ด้วยทาง บ่ได้ประสานงานกันบ่พร้อมใจกันคืออย่างพ่อตาเราว่าเนาะนะครับ อาจจะมีแกนนำ น้อยๆแต่ว่า บางคนเพิ่นก็บ่ได้มาสนใจเนาะนะครับ น้ำใช้น้ำนำกัน แต่ว่าก็บกไปแล้วก็แล้วไปนี่นะครับ ก็คันแม่นพร้อมใจกันผันน้ำซีนะครับ ที่หนุ่มออฟฟิศเคยไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง คือตรงนั้นเป็นซีหลงเนาะนะครับ น้ำหลายเด้ครับ จากนี้ไปประมาณครึ่งกิโลนี่ครับ 500 เมตรนี่ ไปถึงซีนี่ครับ น้ำยังหลายอยู่เลยครับ แต่ว่าเฮาอยู่เหนือเนาะ อยู่เหนือซีนะ ซีหลงเนาะนะครับ มันก็เลยบ่พอ น้ำก็เลยเบิดครับ ที่จริงเฮาใช้วิธีผันกลับคืนมาก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเคียงที่พ่อเฒ่าเคยสูบ ที่จริงน้ำอยู่ซื่อพี้เด้อพี่น้อง เนี่ยครับ แนวน้ำอยู่สูงเติบเด้อครับพี่น้อง สูงเติบอยู่ แต่ว่าคือว่าล่ะเนาะ บ่พร้อมใจกันคือว่าล่ะ คันเฮาเดินเรื่องเดินหยังให้ทางการเพิ่นออกมาซอยนะครับ เอาเคียงใหญ่มา อาจจะออกเงินกัน ซื้อน้ำมูกน้ำมันนะครับ ออกกันผู้ละ 500 ผู้ละพันนี่เนาะนะครับ นะครับ เฮาก็สิได้ผันน้ำจากซีเข้ามาห้วยเฮาคือเก่า สิมีน้ำใช้จะว่าฮอดมุมนาปรัง นี่ครับ เห็นบ่ น้ำบกลงไปเรื่อยๆ ยืนอยู่จั่งซี้ก็บกลงไปเรื่อยๆครับ บกไป บกไป อันนี้ก็เป็นวิถีความเป็นไปเนาะนะครับพี่น้อง ก็จักสิอันใดเนาะนะครับ คือว่าล่ะ ก็ซุมเฮ็ดนาปรังนี่ก็จะเป็นส่วนน้อยเนาะครับพี่น้อง ถ้าเป็นนาปรังนี่ก็เป็นส่วนน้อย เพิ่นก็เลยบ่ได้มานั่นคักปานใดเนาะนะครับ จั่งทางราชการก็เลย ปลาก็ยังมีเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันขี้ตมเลิกครับ นี่ครับ ปลายังเหลือหลายอยู่ครับ ปลายังเหลือหลายอยู่ ก็มุดขี้ตมมุดหยังไป พอน้ำมันบกมันไหลเนาะครับพี่น้อง น้ำไหลไปก็ปลาก็หนีนะครับ หนีไปนำน้ำ บืนตายไปนะครับ คันบ่หนีก็แห้งตายอยู่นี่แหละ <laughs> นะครับ ก็สิกลายเป็นแห้งตายอยู่นี่ก็สิหนีบืนไปตายดาบหน้าคือว่าล่ะเนาะนะครับ บ่ว่าแต่คน บ่ว่าแต่สัตว์เนาะนะครับ หนีไปตายดาบหน้านะครับ อันนี้เฮาก็เป็นวิถีชีวิตเนาะนะครับ เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยหนึ่งเนาะครับพี่น้อง อ้อมมาทางนี้ อ้อมมาจักหน่อย เนาะ โอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง อุปสรรคก็หลายเนาะนะครับ ความยากลำบากนะครับ ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ ยิ่งโดยเฉพาะนาปรังเนาะนะครับ ก็ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเฮาบ่มีน้ำฝนนะครับ น้ำฝนที่เติมมาจากธรรมชาติ เฮาบ่มีตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ ต้องหาวิธีนะครับ อันนี้พ่อเฒ่าก็หดน้ำกกไม้กกไหลนะครับ กกไม้ กกไผ่ กกยูคานะครับ ต่างๆ ที่เฮาปลูกไว้ก็ต้องการน้ำเนาะนะครับ พ่อเฒ่าก็ไปเอาน้ำจากบาดาลเนาะนะครับ นี่ ฝั่งนี้เป็นนาเฮาครับพี่น้อง เป็นนาเฮาก็สูบน้ำลงไปครับพี่น้อง สูบไปเรื่อยๆ แล้วเนาะนะครับ จั่งใดก็ ข้าวมันมาฮอดปานนี้แล้ว เฮาก็ต้องสู้ต่อแล้วครับ จะด้วยวิธีใดก็ซ่างเนาะพี่น้อง ก็ต้องสู้ต่อแล้วครับ ต้องสู้ต่อกันไปนะครับ น้ำบกน้ำหยังเฮาก็หาวิธี ยังโชคดีนะครับ ที่เฮายังมีบ่อบาดาลเนาะนะครับ มีบ่อบาดาลสำรองอยู่ พอได้ประทังไปนะครับ จากนี้ไปฮอดเกี่ยวก็สิอีกประมาณ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนกว่าๆ นะครับ ก็สิได้เกี่ยวแล้ว แต่ว่าเฮาก็จะต้องเติมนะครับ เติมน้ำเติมหยังเข้าไปอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนะครับ มันก็สิแห้งไวเนาะนะครับ ช่วงนี้มันสิเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ มันเป็นหน้าหนาวไปหาแล้งแล้ว อันนี้พ่อเฒ่าหดก็เป็นกกพร้าวครับพี่น้อง ปลูกกกพร้าว กกยูคา ปลูกกอไผ่ไว้เนาะนะครับพี่น้อง ไว้ถ้าเป็นฮ่มเป็นเงา ไว้ถ้ากินหน่อ ไว้ถ้าใส่ลำนะครับ ตามวิถีชีวิตธรรมชาติของเฮาเนาะนะครับ หมู่นี่ครับ พาพี่น้องเบิ่ง เก็บเอาบรรยากาศแบบอีสานอีสานเนาะนะครับ แบบอีสานอีสานนะครับ หนุ่มออฟฟิศหยุดงานหยุดหยังสิก็นี่แหละครับพี่น้อง ลงท่งลงท่าแล้วครับ อันนี้แหละลูกอีสานของแท้เนาะนะครับ ลงท่งลงท่า เฮามีความสุขกับวิถีชีวิตแบบนี้เนาะนะครับ เฮาเกิดมาแบบนี้ ใหญ่มาแบบนี้นะครับ แม่นเฮาสิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ออฟฟิศนะครับ เฮาก็กลับมาบ้านเฮาก็สุขใจ คือนี่คือวิถีของเฮาอีหลีเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาประมาณส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพาไปหยังนะครับ คลิปหน้าก็คอยติดตามเนาะนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิว ทุกยอดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกยอดไลค์นะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนครับ สวัสดีครับ